แต่ว่า
Me, me, me.
เอา
I am.
I can do
I am a big.
I can do the next slide to present.
Can I do next หลายรอบแล้วนะ สวัสดีครับ Andy นะครับ วันนี้นะจะมารีวิวการเรียนออนไลน์ที่อเมริกา คือตอนนี้มันเป็นช่วง Covid-19 ใช่ป่ะ แล้วเราก็ต้องผมเนี่ยต้องไปเรียนที่มหาลัยไม่ได้ ก็เลยต้องทำการเรียนออนไลน์ที่บ้าน ตอนนี้เรียนมาทั้งหมดน่าจะ 4 เดือนแล้ว และเห็นว่าตอนคอร์สต่อไปเนี่ยก็ต้องเรียนออนไลน์ ก็เลยอยากจะมาแชร์ให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ ว่าการเรียนออนไลน์ที่อเมริกาเนี่ยเขาเรียนกันยังไง เข้าเรียนยังไง take class ยังไง โดดได้ไหมหรืออะไรยังไง เดี๋ยวตามไปดูกันเลยครับผม เอาละฮะ ตอนนี้นะครับ ผมต้องเรียนตอน6โมงครึ่งตอนนี้6โมง20แล้ว นี่เห็นป่ะ มันขึ้นมาเตือนแล้วนะฮะว่า B Bus 535 Managerial Accounting นะฮะผมต้องเข้าเรียนในอีก 10 นาที อันนี้คือระบบของที่นี่เนี่ย หรือระบบของ MacBook เนี่ย มันจะลิงก์กันนะ ผมคิดว่าผมไม่ได้ตั้งอะไรไว้เลย มันเหมือนมันลิงก์เข้ามาจากเว็บไซต์ระบบของมหาลัยเองนะครับ ที่เขาจะเตือนผมให้ผมไปเข้าเรียน เพื่อให้แน่ใจว่าเราไม่ได้ลืม อันนี้นะเดี๋ยวผมจะเข้ามาในSafari เลยเพื่อเตรียมเข้าไปเรียนนะฮะ โดยการผมจะเข้าไปที่ระบบของมหาลัย ของมหาลัยผมไม่ได้เรียกระบบ GAP มหาลัยอื่นผมไม่รู้นะ ก็ผมก็login เข้าไปนะครับ อันนี้จะเป็นผมเองนะครับ เมื่อตอนผมผอม แล้วก็ลงมาในส่วนของคลาสที่ผมจะต้องเรียนวันนี้คือ Managerial Accounting นะครับ เรียนวันอังคารตอน6โมงครึ่งถึง10 4ทุ่มทุกวันอังคารนะฮะ แล้วก็ผมจะต้องเข้ามาตรงนี้ เขาจะให้ลิงก์ไว้ จะใช้โปรแกรม Zoom นะครับในการเรียนของมหาลัยผมนะ ส่วนใหญ่ก็จะใช้ Zoom กันหมดแหละที่อเมริกา เขาก็จะให้password ในการเข้ามา take class นะฮะ คือวันนี้เนี่ยมันเป็นวันที่ผมจะต้อง present ไม่ได้เรียน มันเป็นวันสุดท้ายของคลาสที่ผมจะต้อง present ในเรื่องของโปรเจกต์สุดท้ายที่ผมทำอยู่นะฮะ เป็นโปรเจกต์ของวิชานี้นะ ไม่ใช่โปรเจกต์จบ เราก็จะคลิกเข้าไปที่ลิงก์เลย อันนี้เขาก็จะมันก็จะลิงก์มันก็จะเปิดโปรแกรมขึ้นมาแบบนี้นะฮะ ให้เราใส่password เมื่อกี้ที่ผม Copy มาผมก็ Copy แล้วก็จอยเลย เห็นผมแล้วเห็นไหม อันนี้มันจะถามให้ผมว่าจอยวิดีโอไหมผมจำเป็นที่จะต้อง join with video นะ เพราะว่า professor เขาจะดู แล้วก็ join with computer audio นะฮะ ก็จะเข้ามาหน้าเตรียมเรียนละ หน้าเตรียมเรียนก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้จะเป็น professor ผมเองนะ เขาน่าจะใช้รูปตอนหนุ่ม เพราะตอนสอนนี่เขาแก่มาก แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น display ของผมในโปรแกรมนี้ แล้วก็เตรียมเรียนเนี่ยพอตอนเรียนเนี่ย professor เขาก็จะแชร์หน้าจอของเขาขึ้นมา ก็จะเริ่มเรียนกันนะครับ แล้วเขาเนี่ยเขาจะเช็คตรง participant นี่นะ ว่าอย่างคลาสผมเนี่ยมันจะมีเรียนทั้งหมด 25 คน professor เขาเช็คจาก 25 คน แล้วก็แล้วแต่ professor แต่ professor คนนี้เขาจะเช็คชื่อทุกคน คือหมายถึงว่าเขา เขาจะเรียกชื่อ by ชื่อเลยนะฮะ แต่เขาก็ต้องเช็คตรงนี้ก่อนเบื้องต้นว่า take class กี่คน ทุกคนต้องเปิดกล้องในตอนเรียน ถ้าเกิดไม่ได้เปิดกล้องในตอนเรียนเขาจะเช็คขาดเลยนะ <coughs> เขาบังคับเปิดกล้องตอนเรียนทุกคนนะฮะ แล้วเดี๋ยวผม present เนี่ย ผม present เป็นยังไง เดี๋ยวผมจะเก็บภาพบรรยากาศมาให้ดู เดี๋ยวต้องแอบถ่ายจากหลังคอมนะ เพราะว่าถ่ายข้างหน้าไม่ได้ เดี๋ยวเขารู้ว่าไม่ได้ตั้งใจเรียน 6:30แล้วล่ะ แต่ว่ากำลังรออาจารย์เข้ามาอยู่ อาจารย์ก็เข้ามาแล้วล่ะ แต่ว่าอาจารย์เขายังไม่เปิดห้อง <coughs> คือ routine มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยแบบทุกสัปดาห์ครับ ว่าวันไหนเราเรียนอะไรเนี่ย เราก็ต้องมาเข้าคลาสการเข้าห้องของที่นี่เนี่ย มันสำคัญมาก เพราะถ้าเข้าไม่ถึงเนี่ย วีซ่าจะถูกตัด <coughs> แล้วก็มีผลต่อคะแนนต่อเกรดทุกอย่างนะก็จำเป็นที่จะต้องซีเรียสในการเข้าเรียนเหมือนกับที่ไปมหาลัยเลย จะมาว่าเฮ้ยเรียนออนไลน์แล้วโดดอะไรไม่ได้นะ แล้วใครไม่ตั้งใจเรียนอะไรเนี่ย อาจารย์เขาจะดูตลอดเหมือนที่เข้ามหาลัยเลยนะอาจารย์เปิดมาละ
Okay, good afternoon, everyone. So
เดี๋ยวผมจะถาม อาจารย์นะว่า
let me start the class.
จะเรียงลำดับยังไง
Any question?
<coughs>
No. Any question you may have? No, no question. Okay.
I have a question, Professor.
So week 8, we have a discussion.
เดี๋ยวตอนแรกเนี่ย professor เขาจะบอกก่อนว่าพวกการบ้านพวกอะไร
Okay, so that's for
ของอาทิตย์นี้เป็นยังไงนะ แล้วก็จะมี present ตามมาคือ
its
professor คนนี้แกจะเป็นคนแบบค่อนข้างจะช้าๆหน่อย
concepts.
อะไรเงี้ยนะ <laughs> แล้วแต่คน แต่แกก็ใจดีนะ ใจดีแต่ตรวจการบ้านเข้มมาก
Were in the class.
ผิดนิดผิดหน่อยนี่แกหักคะแนนแบบหักเลยนะ แล้วก็สั่งการบ้านเยอะมาก
And
ข้างบนนี่จะเป็นเพื่อนๆ
so
ที่ในคลาสทั้งหมดนะฮะ
budget
จะเห็นหน้าทุกคนเลย ตรงนี้จะเป็นแชท ก็คือจะทักใครไปคุยก็ได้ to everyone หรือว่าจะเลือกชื่อใครสักคน หนึ่งเพื่อ
I put it this way.
พิมพ์คุยก็ได้นะครับ
State
ตรงนี้จะเป็น reaction ว่าเราจะตบมือหรือว่ายกนิ้วโป้งให้นะฮะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น
and it's
อัดภาพหน้าจอไว้ได้ ปิดวิดีโอเรา ก็ได้เปิดก็ได้
and we talked about
ตรงนี้ก็จะเป็นเสียงไมค์พูดนะ
the department screen.
คืออาจารย์แกบ่น background แกว่ามันกระพริบกระพริบ
They don't have enough
แกเปิด visual background ไง
understanding of the computer basics to tell me
และคอมแกน่าจะ ช้าอะไรเงี้ย
what kind of
เพราะมันต้องโชว์สัญลักษณ์มหาลัย เ ป็นกฎอะนะ
specifications they have there on their own computer
คือผมว่าคอมแกช้าแหละ
to figure out which
มันก็เลยประมวลผลไม่ทัน
computers are compatible.
แต่ว่า
Me.
เอา
Okay, we have a
Yes, Professor, I am. I am.
I can do the next.
I am a big.
Okay, share your screen, please.
ผมขอไปก่อนครับทุกคน โดนแซงอีกแล้ว โอ้ คือตาคนนี้แกขอ present เสร็จแล้วขอไปนอนเลยว่ะ
A budgeted income statement, which allows us to understand, sorry, where the
ผมบอกว่าตอนนี้ อยู่ประเทศ
organization is.
อังกฤษ
So for this,
<laughs> ตี 3:30 ผมขอได้มั้งวะ
we're looking at
Alright. Can I do next?
All right, thank you. Okay, so wants to next?
ผมอาสาไปแล้วนะเขาได้ยินไหม
I can do the next.
Can I do next? เนี่ยคือผมพยายามบอก ไป
This is my CLA2 presentation, and I want to talk about the part.
หลายรอบแล้วนะ ว่าแบบผม ขอคนต่อไปอ่ะ
One moment.
เหมือนอาจารย์แกไม่ได้ยินเสียงผมอ่ะแกไม่ให้ผม present สักที เหมือนผมพูดไปแล้วไม่มีใครได้ยิน เลยอ่ะเดี๋ยวผมต้อง
Okay, go ahead.
reset ละ
Okay, and then, oh, wait, wait a minute.
โอ้โคตรเซ็งเลย โอ้เซ็งมากเลยฮะ คือผมพยายามพูดหลายครั้งแล้วไง แล้วแบบไม่มีใครได้ยินผมสักทีอ่ะ Can I do next,
Okay.
Very good.
Professor?
Yeah.
I'm gonna present about predetermined variable overhead. This is the two activities of machining and assembly. And this is the income statement that I calculate from the number that I assumed before.
Wait, wait, wait. Let's.
It's a part one.
Oh, yeah.
Yeah,
Okay.
I did it right, right?
Which one of them are costing the
เสร็จไปแล้วนะครับคนอาจารย์หาว่าผม
money. So
present
departmental
ผิดเว้ยหาว่าผมแบบว่าไปเอาตารางข้อมูลอะไรพวกนี้มาจากไหน
income percent performance
คือแกลืมดู
according to Wild and Shaw, which is the author of
ผม ก็บอกว่า มันมี3 part ไงงานเนี้ยผมเอา
the books.
part 1มา พูด
So when company determines
ทีนี้แกน่าจะลืมแหละ
departmental, it confronts like two key accounting challenges that involve accounting, allocating or distributing expenses,
ว่า แบบ มันมี part นี้อยู่ด้วย แต่แก เห็นแล้วแกเจอแล้วว่าเออผมทำ ถูก โอ้โหผมตกใจเลย นึกว่าแบบแม่งศูนย์มันคะแนนมันโคตร
which are indirect expenses such as rent and liability, and the other one is service departments such as payroll and purchasing.
เยอะเลยอันเนี้ย 15% จาก 100% เลย แต่โอเคแล้ว ฮะ มีปัญหาเรื่องเรียงลำดับเว้ย เพราะว่าพูดอยู่แล้วอาจารย์ให้หยุดใช่ป่ะ แล้วเขาก็แบบอาสาใครต่อใครต่อทีนี้มันงง เขาก็เลยมีเพื่อนคนหนึ่งนะมาว่าแอนนานะ บอกว่าใครจะให้มาลงชื่อที่นี่ว่าใครจะทำต่อ ก็โอเคนะ แบบนี้ คือในกลุ่มเนี่ยก็จะแชร์กันได้แชร์ไอเดียอะไรกันได้ตลอด หลังจาก present เสร็จแล้วเนี่ย ผมก็ต้องมานี่นะฮะ submit upload ไฟล์
So this that is used for
present ของผม PowerPoint เนี่ยลงไปใน part ของ presentation นี่นะ
Malaysia,
ผมอัปโหลดไปละ
which is
ถ่ายไม่ทัน ลืม
3.1. It's
<laughs> ก็อัปโหลดไปแล้วนะฮะอัตพล
sales
CLA to present รหัสวิชานะครับผม
for
แล้วก็หลังจาก
divided by the total sales of
เรา present เสร็จแล้วเนี่ย เราอัปโหลดเสร็จแล้วเนี่ย
the department.
มันจะมาขึ้น auto ตรงนี้เลย นี่สัปดาห์สุดท้ายนะจะมาขึ้น
And
auto ตรงเลยนี้เลยว่า
cost allocation is
CLA 2 presentation เป็นเครื่องหมาย
not just an art as it is science.
ถูก
Is who is to say that the account or
อันนี้จะขึ้น auto หลังจากผมอัปเดตแล้ว อัปโหลด แล้ว เพื่อแสดงให้ผมเห็นว่าให้เห็นว่า
sales is the right methodology
ผมเนี่ยได้
and needs evolve these processes in real.
อัปโหลด ไปแล้วเอาละครับผมก็จบไปแล้วนะกับการรีวิวการเรียนออนไลน์ในช่วง Covid-19 แล้วก็ได้รู้กันว่าเออที่อเมริกาเนี่ยเขาไม่ให้ไปเรียนที่มหาลัยกันเนี่ยแล้วเขาเรียนกันยังไง แล้วผมก็หวังว่าไอ้โควิด -19 เนี่ยมันจะจบไปโดยเร็ววันนะฮะ แล้วก็ยังไงถ้าเกิดชอบคลิปวิดีโอของผมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วผมก็จะทำคอนเทนต์ดีๆสนุกๆ จะหาคอนเทนต์ที่น่าสนใจอะไรมาให้ทุกคนดูกันนะครับ ยังไงวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับผม